แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้มิว ศุภศิษฏ์หลังโพสต์แบบนี้กลางไอจี มีแฟนคลับติดตามทั่วเอเชียอย่างมิว ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์ พระเอกดังสุดฮอตหลากหลายผลงาน จนทำให้มีแฟนคลับหลงรัก ติดตามและซัพพอร์ตผลงานอย่างหนาแน่น โดยเราจะเห็นผลงานของเขาจำนวนมาก ผ่านจอแก้วและช่องทางโซเชียลต่างๆ นอกจากนี้เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเขา ผ่านอินสตาแกรม มิว ศุภศิษฏ์ที่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆหนุ่มมิวโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมเป็นภาพข้อความจากคุณแม่ว่า มารักมิวนะครับ อะไรที่ทำแล้วไม่สบายใจปล่อยวางนะครับ มิวก็ได้ตั้งอีโมจิน้ำตาคลอเบ้าด้วย งานนี้แฟนคลับแห่ทวีตข้อความส่งกำลังใจ พร้อมติดแฮชแท็ก Will be beside Mew ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทีมงานขอเป็นกำลังใจให้นะคะ